ทับทิม อัญรินทร์ หลังไม่ต่อสัญญา เรียกได้ว่าทับทิม อัญรินทร์ หลังร่วมงานกับวิกหมอชิตมานานกว่า 13 ปี ซึ่งทับทิมเซ็นสัญญากับช่อง 7 HD เมื่อปี พ.ศ. 2552 ตลอดระยะเวลา 13 ปี ฝากผลงานการแสดงไว้กับช่องกว่า 34 เรื่อง การันตีด้วยรางวัลระดับเอเชีย Asian Television Award สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องบ่วงสไบ รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องหลงกลิ่นจันทร์ นักแสดงเจ้าบทบาทยอดเยี่ยมจากละครเรื่องบ่วงสไบ ล่าสุดวันนี้ 3 มกราคม มีรายงานว่าทับทิมได้เดินทางเข้าไปที่อาคารปฏิบัติการช่อง 7 HD เพื่อคุยเรื่องสัญญา ซึ่งการเจรจาผ่านไปด้วยดี รวมถึงสวัสดีปีใหม่และพร้อมอำลาพี่ๆ พนักงานในช่องพร้อมโพสต์ภาพบรรยากาศสุดซึ้ง ข้อความระบุว่า Thank you for your love no matter how many years have passed you are still my big family ขอบคุณสำหรับความรักไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี คุณก็ยังเป็นครอบครัวใหญ่ของฉัน ทับทิมกำลังจะมีรายการใหม่ขอกอดหน่อยทางช่อง 7 ซึ่งทับทิมได้สวมบทบาทพิธีกรอีกด้วย